ฮัลโหลไฮยา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน Welcome back to BearWithMe React Channel หรือว่าช่องพี่มีริอา
พี่หมีเรีย
สุบมาเลยมาเลย Welcome Welcome Joy Joy Party วันนี้
ต่อ <laughs>
อยู่ในด้านฮอลลีวูด
ยำรวมยำรวมมากยังไม่กลับประเทศไทยนะตอนนี้
ใส่พริกใส่มะนาวเป็นแบบว่าขิงข่าของแบบ European
<laughs> เออ
ฮอลลีวูดวันนี้ในคลิปนี้ภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า BoyKillsWorld
อู้
ทุกคนฟังอาจจะแปลกใจ เฮ้ยหนังเรื่องนี้มาจากไหนอยู่ก็โผล่มา
อืม อื ม
No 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 คนเล่นนักแสดงนำก็คือบิว พี่บิวของเรา ซึ่งแน่นอนคนอาจจะดูแล้วงงๆว่าบิวคือใครสำหรับคนที่ไม่ได้ตามบ่อยๆอ่ะ
เออ
ถ้าเธอไม่รู้ว่าจำภาพจำง่ายๆ คนเดียวกันกับที่เล่นเป็น Pennywise ใน It
ใช่ค่ะ
ตัวโจ๊กเกอร์เอ้ยไม่ใช่ตัวโจ๊กเกอร์ตัวตลกที่มันน่ากลัวน่ากลัว
ตัวที่เป็นผีอะอะ
ถือลูกโป่งสีแดงนั่นแหละ
เอาจริงนะตอนแรกที่รู้ว่าเป็นเขาเล่นกูฮะ
ก็ได้เลยดิ
จำเป็นที่ต้องใช้คนที่หล่อและฮอตขนาดนี้มาเล่นเป็นผีเหรอ มันดูเป็นแบบ ตัวตนของเขากับ character ที่เขารับเล่นในหนังดูคนละเรื่องเลยซึ่งอันนี้มันโคตรมหัศจรรย์คือพอกูรู้ปุ๊บกูแบบอืม รู้สึกว่า
อยากดูขึ้นมาเลย
ใช่มีความสนใจในแบบผลงานชิ้นถัดๆไปของเขาเลย
ใช่
เออ
คือในเรื่องนั้นนะเคยไปดูเบื้องหลังอะทุกคนรู้ปะว่าบิวอะได้ cast เพราะว่าพอยนี้เลยนะพอยที่นางสามารถยิ้ม แล้วคือในเรื่อง It อะอี Pennywise มันต้องยิ้มแบบ creepy น่ากลัวน่ากลัว
เออ
นางเป็นคนเดียวที่ cast แล้วทำได้โดยที่ไม่มี makeup ยิ้มแล้วหลอนอะ
เดี๋ยวกูไปดูคลิปของคนลุกแล้วเนี่ย
ไปดูตอนที่เขา cast สิ นางเป็นคนเดียวใน casting agency ที่ทำได้เลยได้บทนี้ไป มันเลิศตรงนี้ อ่ะ แล้วพอมาในวันนี้
มา เออ
เป็น BoyKillsWorld เรื่องนี้คืออะไร เรื่องนี้เป็นหนังแอคชั่นที่ไม่ใช่แอคชั่นแบบ ไม่ใช่แอคชั่นอย่างเดียวอ่ะ
อืม
มันขายความเลือดสาด
อืม
ขายความตลก
เออ
ขายความหลอน อะไรอย่างเงี้ยมันปนกันไปหมด
มันจะเป็นยังไง เออ
มันมิติใหม่
แต่เอาจริงนะดูจากโปสเตอร์ก็รู้สึกว่า มาทุกด้านแน่อะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ
ใช่ครบรส
ทุกด้านทุกทางทุกศาสตร์ เออ
โดนแบบต้มยำปรุงแต่งมาแล้วเรียบร้อย
<laughs> อืม
BoyKillsWorld อ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่เราจะพูดอะไรไปมากกว่านี้เหรอไปดูกันเลยไหม
ดูเลย
อยากรู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยอยากรู้ว่าเอ้ยมันขนาดไหน
เออ มา เออเออ
อ่ะทุกคนพร้อมกันหรือยังถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเริ่มกันเลยกับการ React Official Red Band Trailer เนาะหรือคือ
อ่ะ
Official Trailer นั่นแหละ ของภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Boy Kills World ปัน
Boy Kids World อ๋อเหล่านี้คือ Red Band ถูกปะ
อันนี้ Red Band
เชื่อเหรอวะ <laughs> ไม่ไหวอ่ะ
Lion Gate ด้วยนะ
อ่าคือชอบแบบมี Rave แปะเอาไว้
Lovely.
สดสด
ทำไมเขาหล่ออย่างนี้วะ
ซื้อตั๋ว ซื้อเลยดู เฮ้ยตัวละครเป็น เฮ้ยจริงเหรอ
This feels important. This is the whole plan.
You cannot go in guns a-blazing. Security's going to be airtight.
คือตัวละครพี่บิวเป็นใบด้วยอ่ะ
Deeply confused.
แล้วก็หูหนวก อุ้ยดีมาก
ดีมาก A cute face ค่ะ
อุ้ย
I saw this man take down an entire squad.
I did do that.
He killed over 100 men
Slight exaggeration.
with his bare hands.
Definitely not true.
อู้อู้
ถามจริงแซมเรมี่เหรอ
อู้ ตัวใหญ่ใช่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
Wait.
You forget who controls the narrative.
Not exactly how I planned to go.
Deal with him accordingly.
ออกมาแล้ว
And light.
นางที่เล่นอีเนี่ย Happy Death Day
อ๋อจริงเหรอ
Shit.
เสื้อเหลืองเมื่อกี้ อ๋อนาสิ
โอ้
โอ้
Read my lips.
Little shit.
Repeat the mantra. I am an instrument shaped for a... Damn it.
อืม
โอ้ยเลือดสาดมาก
I gotta admit that was cool.
อื
Yeah, that was cool.
ม
โอ
โอ้
ยโอ้ยคิวเวอร์ละดูมาก เฮ้ย ตกใจมากตอนที่เขาเขียนว่าจากโปรดิวเซอร์แซมเรมี่อ่ะ
ใช่
ที่ทำเรื่อง Evil Dead เวอร์ชัน 2013 แล้วก็มีอะไรนะ
อืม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 
โปรดิวเซอร์ที่ทำ Barbarian
เยอะ อิดแล้วก็ Barbarian
It อ่ะ เห็นไหม เขาใส่เดียวกันหมดเลย
ใช่
มาจากหนัง horror film หมดเลยอ่ะ
โอ
ดังๆทั้งนั้นเลย
้
เฮ้ยเซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะ
อันนี้เซอร์ไพรส์จริงเหมือนกันพอได้เห็นรายชื่อผู้สร้างแล้วแบบว้า
เรามาทำเป็นหนังแอคชั่นอะ
ว เออ
ถึงว่าทำไมมันเลือดสาดแบบ
ใช่เลือดสาดหั่นโฉกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ฉีกปากอย่างเงี้ยเออกระชากปากอะไรอย่างเงี้ยเอาสนับตีแล้วเลือดกระเด็นเลยอย่างเงี้ยมันต้องอย่างนี้ดิ
ฉีกเออ เอ อ
เออมันให้ถึงใจแบบนี้คือเราอยากดูหนังแอคชั่นที่มันแบบไม่หลบมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ย
จริง อืมอืม
แล้ววันนี้เราได้แล้วเราว่าเรื่องนี้แหละทำถึง
ถึงแน่
เพราะว่าทีมโปรดิวเซอร์เขาเก่งด้านนี้มาก
อืม
พวกแบบ practical effect พวกเลือดพวกอะไรเขาเก่งมาก
อืม
ถ้าใครอยากรู้ว่าเขาโหดขนาดไหนไปดู Evil Dead เวอร์ชัน2013 อ่ะ อันเนี้ยเราเอาจริงๆนะเราชอบเวอร์ชันนี้มากกว่าเวอร์ชันปัจจุบันอีก
<chuckles> อืม
อันนี้พูดตรงๆเลย
อืมอืม
เออเรารู้สึกว่าสำหรับส่วนตัว preference เรา preference 2013 มากกว่าเละกว่าสนุกกว่า
อืม อืม
เออ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันเลือดโหดขนาดไหนอะที่เรื่องนี้จะให้ไปดูเรื่องนั้นได้
อืม
เออ อ่ะทีนี้พูดถึงในด้านของนักแสดง เฮ้ยตัวละครคือดีมากนะ คือเขาทำให้ตัวละคร มีความมี disability
เออ
ก็คือ เป็นใบ้แล้วก็หูหนวก ถูกปะเออแต่มันต้องมี
อืมอืม
quest ในการมาล้างแค้นอะไรบางอย่าง
ใช่ใช่อืม
เออ คือจะเข้ามาพัวพันกับอีแก๊งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เออ
เออ แล้วกลายเป็นว่าต้องมาต่อสู้ต้องมา fight
ใช่
ตบตบตีตี
ไม่ค่อยได้เห็นอะไรแนวนี้นะ
เออ เรารู้สึกว่ามันเป็น
อืม
twist มันเป็นจุดหักมุมที่ทำให้ตัวละครมันดูน่าสนใจขึ้น
ถูก
เออเดี๋ยวเราต้องดูว่าพื้นหลังของตัวละครมันเป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาคงน่าจะเล่า
อืม อืมอืมใช่
เออ
มันต้องมีที่มาที่ไปแหละก่อนที่เขาจะมารวมเป็น Red Band อะถูกปะเออ
ใช่ แล้วก็ตัวละครผู้หญิงตะกี้ที่เราพูดอ่ะ เจเสื้อเหลืองไปย้อนดูอ่ะ ก็คือคนเดียวกับที่เล่น Happy Death Day
เหรอ
ใช่ ชีเป็นคนเดียวกัน เฮ้ย คือนักแสดงค่อนข้างดังนะ
กูชอบมาก นักแสดง ตัวเด็ดอยู่ที่เลือกมาเออ
เออ ดีนะ เพราะว่าต้องเอามาคู่บิว บิวนี่คือแบบ top tier มากๆ
ใช
มันเหมาะแล้วแหละเหมาะแล้ว
่ กูรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยทำให้บิวแบบ ก้าวขึ้นไปอีกหลายขั้นเลย
พูดถูก
รู้สึกไหมรู้สึกว่าเขากำลังจะเฉิดฉายไปเป็นแบบ หนึ่งในตัว top top อะของวงการอะเออซึ่ง
เห็นด้วยเห็นด้วย
กูมองว่าเขาสมควรได้รับมันจริงๆ
นอกจากการเล่นแต่
เออ
horror อย่างเดียว
ใช
เอ่อ เพราะว่าบิวอ่ะไม่ค่อยมีผลงานเท่าไหร่ บิวเขาจะเลือก
ใช่กูไม่ค่อยเห็นเออกูรู้สึกว่าเขาเลือก
เขาเลือกเล่น
เออไม่เห็นแบบ เกลื่อนกลาดอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็น่ในทุกที่ทุกทางไม่เห็นก็จะคิดถึงประมาณนึงเวลาแบบถูกปะเออ
ใช ใช่ไหม เพราะมันแปลกไง เพราะว่าเฮ้ยคนที่เล่น It อ่ะเป็น Pennywise อ่ะ
อืม
ทำไมหาบทน้อยจังวะไม่ค่อยโผล่นึกออกปะมันเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ
แสดงว่านางน่าจะมี method ในการเลือกแสดงนิดนึงเหมือนกันอะไรเงี้ยนะคือเขาต้องเลือก
เป็นไปได้
โปรเจกต์ที่เขา passion นั่นแหละ แล้ววันนี้ที่เขามาเล่นอีกบทหนึ่งที่มันแบบค่อนข้างฉีก
อืม
character จากสิ่งที่ตัวเองเคยเล่นมาทั้งหมดเลยอ่ะ
อืม
มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ดีเว้ย เราอยากเห็น
ใช่
เออ range ของการแสดงมันจะได้เพิ่ม
เออ
เออ
คือมันอันเนี้ยมันไม่ได้มีแค่แบบ เหมือนเป็นการรวมกลุ่มก้อนที่มี objective เดียวกันในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ปะแต่มันก็จะมีในแง่ของแบบ part การแสดงในแง่ของ part action อย่างเงี้ยเออจะมีคิวบงคิวบู
อ่า เออ
ใดๆเพิ่มขึ้นมากูรู้สึกว่าเขาไป train มาหนักอยู่เหมือนกันนะ
train หนักเป็นก้อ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 น
ล่ำ พี่บิวล่ำมาก
เออ
เออ
six pack หรือแปดแพ็คไม่รู้เป็นก้อนเป็นล่ำเป็นสัน
โอ้โห สุดๆ
องค์บาก European
<laughs> กูนึกว่าก้อนอิฐอ่ะ
<laughs>
คือแบบกูอุ้ย หืม
lean มากอ่ะ คือไม่มีแบบอันนี้เลยอ่ะ มีแต่ muscle อย่างเดียวเลยอ่ะ
แล้ว
lean มาก
มัน lean แบบคือรู้เลยว่าเขาน่าจะ train แบบออกกำลังกาย train ร่างกายด้วยกับ train เพื่อเล่นคิวบู
อ่าใช่
สองอย่างแล้วออกมาเป็นแบบ physique แบบนี้คือ
มัน god tier มากๆ
จะเป็น ลม
เฮ้ยเราพูดถึงคิวบูรู้สึกว่านางอะจะเล่น
คือจะเป็นลม
stunt เองด้วยนะ เพราะว่าหลายฉากอะกล้องไม่ตัด
อืม
ตอนที่ต้องหมุนต้องอะไรอย่างเงี้ยปกติแล้วถ้ามี
ใช่ใช่
stunt นะเขาต้องตัดเพื่อหลบหน้า นักแสดง stunt ถูกปะแต่เนี้ยเป็นหน้าพี่บิวชัดๆเลย
อืม
ชอบอันนี้นะ เพราะว่านักแสดงถ้าจะทำไม่ถึงจริงต้องทำให้ได้
อืม
เออ คือใช้ stunt ได้เว้ยแต่ว่ามันจะมีนักแสดงอีก tier หนึ่งที่เขาแบบเฮ้ยจะลงทุนเล่นเองต้องฝึกเองทำเอง
เออแบบใช่อยากจะเล่นเองนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ มันก็เป็นอีกมุมที่น่าสนใจในการดูหนังเหมือนกัน เห็นนักแสดงเล่นเองแบบ
อืม
commit กับบทนี้จริงๆอะ
ใช่
เขาต้องฝึกต้องซ้อมกันผิดไม่ได้ไงคิวบูเฮ้ย
เออ
รอดูเลย มันแน่นอน
มาแน่ๆ มาแน่ๆเพราะดูแล้วคือฟาดฟันฉะเลือดสาดกันฉ่ำไม่ต้องมีบทพูดอะไรเยอะเลย
<laughs>
ไม่ต้องมีสับสับสับกระโดดกระโดดกระโดดเท่านั้นเลย
ไต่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 เลือดสาดเลือดสาดเออ
เออ
เดี๋ยวเราไปมันพร้อมกันในโรงภาพยนตร์วันที่
ใช
26 นี้แล้วเข้าโรงเนาะในประเทศไทย
่อืม รอดูรอดูกูคิดว่าน่าจะถูกจริตคนค่อนข้างเยอะอยู่
ใช่อ่ะฝากกันไว้กับภาพยนตร์เรื่อง
อืม
BoyKillsWorld
ใช่ค่ะอืม
ป่ะ เออประมาณนี้ทุกคนสำหรับ
ไป
reaction อันนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดๆไป อย่าลืมกดไลค์ subscribe ใช้ hashtag พี่หมีรีแอคมาพูดถึงกันได้นะจ๊ะ
คุยกันนะคะ
เออ เจอกัน
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย